มันถูกเปิดเผย คุณบอยถกลเกียรติเฉลยแล้ว พระเอกฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัลเปิดหน้าสุดเซอร์ไพรส์เป็นณเดชน์ คูกิมิยะข้ามค่ายจากช่องสามมาเล่นละครเวทีแค่รูปก็รู้แล้วว่าปังแน่ ทำเอาแฟนๆจับตากันไม่น้อยเมื่อทางคุณบอยถกลเกียรติได้ออกมาเผยภาพโปสเตอร์ ฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัลซึ่งมี plan จะโชว์ในเดือนมิถุนายนนี้ณเมืองไทยรัชดาลัยเธียร์โดยเผยให้เห็นตาและคิ้วของพระเอกในเรื่องจนหลายคนลุ้นว่าหนุ่มปริศนาคนนี้คือใครกันแน่ ก่อนที่ล่าสุด สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณบอยจะลงภาพเปิดหน้าเฉลยแล้วว่าพระเอกฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัลก็คือหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวก็มาในลุคที่ดูแปลกตาไว้หนวดเคราดูมาดเข้มแต่ก็เข้ากับคาแรคเตอร์สุดๆ ซึ่งก็นับเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่เลยทีเดียว เพราะเป็นการข้ามค่ายมาเล่นละครเวทีเป็นครั้งแรก โดยทางคุณบอยได้โพสต์ข้อความว่า เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับตื่นเต้นมากกกกฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัลมิถุนายนนี้ ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆต่างกรี๊ดกราดใจจดใจจ่อรอชมกันเป็นแถวบ้าง ก็รอลุ้นต่อว่านางเอกเรื่องนี้จะเป็นใครกันแน่